ก็สวัสดีครับพบกับรายการ Chucky Club นะเป็นการ กลับมาอีกแล้วครับในรอบเดือน เพราะว่าเปิดเรียนก็ไม่ค่อยมีเวลาครับก็ลงคลิปนานๆทีแล้วกัน วันนี้อยู่กับเกม WWE MAYHEM นะก็ไม่ได้มาเล่น แต่ว่าจะมาเปิดแพ็ค เฉยๆ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ ลุยกันเลยดีกว่า เข้ามาในเกมครับ ผมได้เลเวล10นะ ชื่อภูมินี่เลเวล10นี่ก็คือตัวละครทั้งหมดที่ผมมีนะ ที่แบบเด่นๆเลย6อันดับ ก็ เปิดแพ็กกันดีกว่า ไม่ต้องพูดว่าไม่เสียเวลานะครับ ก็เปิดแพ็กนักมวยปล้ำนะ ก็จะมีนี่ผมมีอยู่600ทองเลยก็ ไม่ก็กะจะมาเปิดสั้นๆนะ2แพ็ค2แพ็ค ราคาในแพ็คนี้ก็คือว่าเอาเรื่องครับทองนี่ไม่ได้มาง่ายๆนะ ว่าเจอกล่องพรีเมียมกันดีกว่า ถูกดี150โอกาสได้4ดาวซุปเปอร์สตาร์มีอยู่ 3% โคตรเหี้ยเลย3ดาวมีอยู่20อันนี้พอได้2ดาว77อันนี้ไม่น่าไหวนะครับ ขอ1แพ็คก่อนเด่นๆเลย อยากได้ดรูแมคอินไตร์ ได้หรือเปล่า ขอ4ดาวเลย ขำๆขำๆ2แพ็คขำๆ การเปิดก็แค่ ลากกระเป๋าเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็รอมันหมุนนะ อย่าจะ ขอใครก็ได้ที่ไม่ใช่ผู้หญิงอะ โหเชี่ยผู้หญิงเยอะเลยอะกดดีกว่ากดเลย เอ้ยโอ้ ลีต้านะครับ ตัวสัตว์ดาวตัวแรกของผมเป็นผู้หญิงก็คือรีต้าโอ้โห400เลยว่ะ ได้อยู่ได้อยู่ อยากให้ผู้ชายมากกว่านะ โอ้3ดาวก็ต้องรับของกันหน่อยครับได้มา3ทอง ไม่ไหว มีวันเกิดเด้งขึ้นมาเลยครับผม ได้รูทฟรีเหรอ ไอเทมเคสมาเปิดแก้ขัดกันก่อนแล้วกันครับ เป็นพวกของ บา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  ของช่วยอัพ ได้เงิน150ไม่คุ้มเลยนะเนี่ย เกลือครับ มาเปิดสักแพ็คหนึ่ง ในใจผมเนี่ยคืออยากเปิดแพ็คเนี่ย รอโซนนะไงรอโซนวันก่อนเปิดแพ็คสแมคดาวได้เจฟฮาร์ดี้ไปแล้วนะครับ รอโซนนี่2ดาวก็โอ้โหเยอะชิบหายเลย ถ้าอยากใกล้สุดในนี่อ่ะ ถ้าให้ดูมานี่ก็ ยังมีดิวแมนไตแน่นอน จอห์นซีน่าก็ได้โชว์แมนเนี่ย แล้วก็ใส่โอ้โหนี่ก็อลิสเตอร์แบล็ก นี่ก็อยากได้ ดู rate กันหน่อย โอ้โห4ดาว 2% เกิน กลายเปิดพรีเมียมดีไหมเนี่ย <laughs> นี่แพ็ค Legend นะ Legend ก็เอาเรื่องอยู่ พรีเมียมนี่โอกาสที่จะ ดีๆนี่น่าจะเยอะกว่าไหม วันนี้มีเคนด้วยนะ500ทองไม่ไหวอะเปิดที่หมดเลย ผมขอเสี่ยงพรีเมียมอีกอันหนึ่งแล้วกัน นะเผื่อจะตำนานถึงแม้ว่าจะได้ยากก็ตามนะครับ เลยครับ แพ็คสุดท้ายในวันนี้ ก็จัดเลยไม่ต้องรีรอแล้ว โอ้โหผู้หญิงนี่คือแบบ ได้เยอะแล้วอ่ะของผู้ชายว่าไงไหม โอ้เจฟฮาร์ดี้เพิ่งผ่านไปครับเอากดเลยทองบิ๊กอีเนี่ย เฮ้ยลิกแฟร์ปะเนี่ยโอ้แต่2ดาวโอ้โห มันจะเป็นลิกแฟร์นะผมจำไม่ผิดนั่นแหละ ตำนานครับแต่มีแค่2ดาว เอาไว้ก่อนก็ยังดี ก็ไปดูทีมก่อนดีกว่า นี่เลยครับที่ได้ใหม่ลิต้านี่3ดาวตัวแรกเลย New โหดจัดอะ โหดเกินอัพหน่อยอัพหน่อย ผู้ฟังทำเพลงให้เสียเวลาครับ ผมอัพทีหมดเลยตังค์อะอยู่780เอ้ยเหลือ500เอาไว้เผื่อ ต้องไปดวลกับทางดีว่าอย่างนี้ก็ใช้ได้ ลิกแฟร์คงไม่น่าใช้เพราะมีดานิเอลไบอันมีเบย์ไวแอดมีโรดด็อกมีฟินบาเลอร์นะครับ2ดาวที่โหดอยู่แล้วผมอาจจะใช้เจฟฮาร์ดี้ซ้ำเพราะคือตัวโปรดนะครับผม แม้จะกากกว่าแต่ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแต่เพียง พูดผิด <laughs> ไม่มีอะไรแล้วขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ พบกันใหม่ตอนหน้าว่าจะเป็นเกมอะไรจะมาทำอีเวนต์อะไร ก็พบกันใหม่นะฮะ กับคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
แม่ก็ก่อนจะจากลากันก็อย่าลืมนะครับนี่ เห็นไหมปุ่มติดตามเนี่ยกดไปด้วยนี่ แล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผม สวัสดีครับ